เดี๋ยวขอจัดไมค์แป๊บนึง เราอยู่ใน Ib นะครับ เอ่อ part ที่สองกันแล้วนะ หลังจากที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นที่หอศิลป์นะครับ และ Ib ก็ เหมือนกับลงมาในภาพวาดที่เป็นน้ำนะ แล้วตอนนี้ก็ ไอ้นี่มันเป็นไอ้น้ำลายที่ไอ้นี่มันถุยนะ อันนี้เราฮิวดอกกุหลาบแล้ว ไปต่อหืม The Lie Room ห้องแห่งคำโกหกเหรอ ห้อง ทำไมชื่อห้องเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้คืออะไร ผมว่าผมไล่คุย จาก นี่แล้วกัน ที่ถูกต้องเนี่ยคือ เอฟ หก ฮะ ไม่ไม่ไม่ที่ถูกต้องคือ บี สอง สีขาวพูดความจริงนะ อ่ะฮะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยสีเขียวรู้ เอ่อ ซี ห้า คำตอบ โอ้ ฉันเห็นด้วยนะฉันเห็นด้วยกับสีอ่าสีเหลืองอืม ผมว่าขนาดนี้มันต้องเป็น โอ้ ไม่ก็โอเค ผมว่ามันให้ ตายหองละ โอ้ไม่ ถ้างั้นผมจะเชื่อใครอ่ะ มันมันมีคนที่คอยอวยด้วยสองคนว่าสีขาวถูก กับมีอ่าสีแดงจะอวยสีเขียวถูกใช่ไหม อ๋อ yellow อ่าอวยเหลืองว่าเหลืองถูก แล้วก็ไปบอกอีกทีว่าสีขาวพูดถูก ถ้างั้นผมลองเชื่อขาวก่อนไหม ซี ห้า โอเค C ถ้านับจากซ้าย C หนึ่ง อ่า ห้า อ่ะ คุณเหยียบกับอะไรบางอย่าง อ่า อุ๊ยอ๋อ เอาไม่ถูกนี่ ก็นี่ไง ซี ห้า เอาโกหกเราแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีขาวละ อ่าความจริงคือสีเขียว สีเขียวพูดถูก สีเขียวบอก เอฟ หก เอฟ หก โอเค เอฟ หก นะ ถ้าไม่ใช่นี่คือแบบเลื่อนรถอีกนะ ไม่ยอมนะเนี่ย เอาไป อุ๊ย โกหกกันทุกคนเลยหรือไงวะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ คำตอบเนี่ยคือ บี สอง ต่างหากโอ้คนนี้ไม่ได้ คนนี้ไม่มีใครอวยเลยนะ อ่า บี สอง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  นะ ป่ะ อะ ได้อะไรอ่ะกุญแจ เสียงอะไร เอ้ย เอ้ย ฮะ โอ้ยอย่าไม่ดึงแล้ว อะไรอ่ะแล้ว เสียงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ มันฆ่า มันฆ่าคนตรงนี้ไป เป็นแค่รูปวาด โกหก โกหก โอ้ โอ้ my god กูไปแล้ว แล้วเราได้อะไรมา แล้วเราผมไม่รู้ดิ เราได้เราผม ผม โอ้ย มันไอ้นี่ไม่ได้แล้ว มันฮิวไม่ได้แล้วอ่ะ หืม โอเค ผมขอ save อีกรอบเลยกันนะ ขอ save ก่อน save ก่อน นี่อะไรอ่ะ just when you're forgotten เมื่อคุณให้อภัยเหรอ มันเขาว่าไงวะ ระวังริมฝีปาก หืม หิว ขออาหาร อุ้ย โอ้โห ขออาหารก็ขอดีๆสิ ลูก อันนี้กุญแจนี่ ที่เห็นในตอนที่ไอ้นั่นเลย เขาได้อะไรอ่ะ เอา เอาแล้วมันให้ไข อ๋อ หรือว่าเราต้องตามหาไอ้แบบ What the hell Holy shit อะไรครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มีลูกเล็กๆ ห้อยอยู่ตรงกิ่งไม้ คืออะไร เก็บได้ปะ ผมต้องทำอะไรอ่ะ หมายถึง unbalance box กล่องที่ไม่เท่ากัน เฮ้ย อะไรเฮ้ย ฮะ อะไรอ่ะ มีตุ๊กตาตกลงมาที่พื้น เอ้า เอาแล้วตุ๊กตามันบังไอ้นี้ไว้ โอเค แล้วหมดแล้วใช่ปะเฮ้ยยังไงโอ้ยมันบวมตุ่ยเลยอ่ะ มันใหญ่มันขยายใหญ่ขึ้น เก็บมา คุณได้รับผลไม้สีน้ำเงินเหรอ อืม แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ โอ้ย เอาไปให้ อ่า คนนี้กินใช่ไหม ขออาหารให้ฉันหน่อยได้สิ เอาไปเลย อ่า ผลไม้สีน้ำเงินเข้าไปในปาก อืม อร่อย เธอเป็นคนดีนะ ฉันจะให้เธอผ่านไป เข้าไปในปากฉันสิ ฮะ ไอ้นี่คือหลอกกันหรือเปล่า เอาลองดู เฮ้ย รูปกิโยตินเหรอ อืม หืม เดี๋ยว <laughs> ทำไม ทำไมมันยกขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย สุดท้ายไม่มี รูปสุดท้ายไม่มีครับ แล้วมันหมายความว่ายังไง โอ้ยโอ้โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วประเด็นคือ โอ้โห ผมต้องไปเริ่มใหม่หมดเลยหรือเปล่า เอ่อ หมุนตรงนี้ก่อน ปั๊บ ไขลานเสร็จปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ก็ไปข้างบนตรงคนนี้ จำได้ว่าตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ แล้วก็จะมีผลไม้ แล้วจะผ่านยังไงอ่ะหมายถึงว่าผมจะผ่านยังไงอ่ะ อุ้ยโอเค อ่ะกินนะกินนะ อ่ะ โอเคอร่อยใช่ไหมขอผ่านอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขอขอคิดก่อนถ้าผม คือผมต้องสามารถผมต้องรีบวิ่งไปหรือว่าผมต้องวิ่งแล้วกลับมา ผมว่า ไปแล้วโอ้ อะไรอีกเนี่ย ไอห้องพวกนี้ โอ้โหบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยครับ ผมว่ายิ่งลงดึกยิ่งยิ่งไอ้นี่แล้ววะ ยิ่งอึดอัดแล้ววะนะ breathe หายใจเหรอ ทำไมมันถึงกลายเป็นรูปหายใจได้วะ ไอ้นกเพราะว่าไอ้นกตัวนี้มันกำลังหายใจผ่านพ้นไอ้เนี่ยเหรอเดินตรงกลางไว้ดีกว่า เอ๊ะทำไมมันเฮ้ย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 ทำไมมัน ทำไมมัน <laughs> ตอนนี้ที่ผมเห็นผมสงสัยไอ้ตรงนี้เว้ยมันเหมือนมีรูมันเข้าไปได้เว้ยแล้วมันเข้าไปได้ปะเนี่ย เอาลองผมเซฟแล้วเอาลองดูลองดู อะไรอ่ะ วิญญาณเหรอ วิญญาณอะไร อ่ะกูออกละ ห้องแห่งวิญญาณหรืออะไรวะเนี่ย <gasps> โอ้โห ไอ้พวกนี้มันจะขยับหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่เอานะ เปิดเปิดอะไร ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยปิดเอ้า อ๋อหุ่นเปิดหุ่นปิดเหรอ Heartbeat อุ๊ย การเต้นของหัวใจ สูบบุหรี่ มันล็อกก็รู้เลยว่าล็อกกันนะแต่ว่า Heart Wounded เอ่อหัวใจที่บาดเจ็บ หญิงผู้หญิงในพ่อผู้หญิงในสีแดง เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยแล้วมันเอ้า โอ้ยกุญแจผมเห็นกุญแจ ผมต้องล่อโอเค อย่า คุณได้กุญแจแดงเฮ้ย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 กูไก่กูไก่ตามมาไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ฮะฮะกูจะเฮ้ยมันมาเหรออะไรฮะ เอ่อ ทำอ๋อเดี๋ยวนะผมเห็นหนังสือมันมันสีไม่เหมือนกันเว้ยมันจะมีสีที่ชัดเจนตามชั้นวางเว้ย อ่าสีชมพูก่อน อ่ามันเขียนเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรว่า draw by ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าถูกวาดโดยอ่า Carrie Caris การระวังตัว อ่าน เอ้า What the hell ฮะ สุขสันต์วันเกิดนะขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับวันพิเศษแบบนี้เลย เราทำอะไรมาให้วันนั้นอะ มันคือเหรียญเอามันคือพายเหรออ๋อเหรียญพาย ขอให้โชคดีอุ้ยน่าสนุกจังใช่ไหมล่ะ โอเคเอาละมาลองเอามาเริ่มกินกันดีกว่า หยิบเลย อืมอ๋ออะไรเหรอ ฉันรู้สึกฉัน กลืนอะไรบางอย่างเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นเหรียญก็ได้จะได้ทำยังไง มันจะโอเคแค่เหรียญเล็กนิดเดียวโอเคฉันจะเอ่อฉันจะเอาจานไปล้างเอ้า แล้วเองไม่สน เกิดอะไรขึ้นเหรอ เออเห็นกุญแจหรือเปล่า ฮะ มันแค่ เดี๋ยว จะบอกนะที่กลืนไปมันไม่ใช่เหรียญมันคือกุญแจ โอ้ พอพอต้องบ่นแน่ๆเลยฉันจะทำไงดีชิป กาย แล้ว ไง โอ้ยจะทำอะไร เจอกุญแจแล้วโอ้โกดแม่งฆ่า แล้วเข้าได้เลย แม่งฆ่าผู้หญิงคนนั้นเพราะว่า กู กูละเชื่อเลยก็เชื่อจริงๆเลยนะ Eternal Blessing พรแห่งความเป็นนิรันดร์ จันแกที่เต็มไปด้วยน้ำเติมเลือดโอเค โอ้มีสองทางขวาร้ายซ้ายดีเอาซ้ายก่อน ซ้ายมันดีจริงเปล่าวะนี่อะไรวะเนี่ย อะไรอีกอะ Undercloth มันคืออะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Undercloth อะมันอยู่ใต้ผ้านั้นน่ะ เธอและกุหลาบจะ เธอต้องเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำหนักของชีวิต เมื่อกุหลาบ เธอจะอะไรอ่ะ จะอะไร เอากูกลับก่อนแล้วกันนะกูไปทางขวาก่อนแล้ว <laughs> เฮ้ย เอ้า คนคนนี้ที่มันอยู่ในหอหอศิลป์ตอนแรกนี่ พูดอะไรบางอย่าง เออเจ็บจังเลยเขาเจ็บปวดเออทำไงอ่ะ เออแต่แต่ที่ไหล่ เออ เออเออ โอ้เจ็บมากนะน่ะแสดงว่าบาดเจ็บเหรอ อันนี้คืออะไร observe คืออะไรวะ เออเขาเก็บบางอย่างไว้ กุญแจเล็กเอ้าแล้วเราขโมยมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวบอกนะว่า ต้องกลับต้องกลับไปเหรอ โอ้ไม่ โอเคกุญแจนี้ใช่ไหม อ่ะโอ้ใช้ได้เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck Hey yo man what the hell Hey yo Hey you โอ้ my god เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเร็วกว่าตัวแดงวะ ฮะอ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะมันให้เก็บอ้าวมันอ้าวโอ้โอ้อันนี้เหรอโอ้โอเค เอออ้าวโอ้โอเคโอเคโอเค เอ้ยอะไรอีกอะโอ้โหมึงกระโดดข้ามตรงนี้เลยเหรอ อย่าอย่า อย่า ตามมาปะ ไม่ตามมาหรอก เอ่อ นี่ไง แล้วก็เอาสีแดงด้วย เออ แล้วก็เซฟ มันกุหลาบน้ำเงินหมายความว่าไงเรา พลังเหรอเรามีพลังพิเศษเหรอ หรือว่า อ๋อ เอาไปให้คนนี้ อ๋ออะไรอ่ะ ฮะความเจ็บปวดหายไปหืม เออตกใจเออเธอ อะไรเนี่ยนี่มันเวลาเท่าไหร่แล้วอ่ะ ฉันไม่มีอะไรให้เธอเอาไปหรอกนะ เอ่อ เดี๋ยวโอ้ เธอเป็นคนนี่นะ เอ่อมาจากรูปภาพหรือเปล่าเนี่ย เธอเธอเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีคนเหมือนฉันอยู่ เอาละฉันเข้าใจละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่เลยสินะ ฉันน่ะก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ จู่ๆก็เข้ามาที่นี่ อ๋อมาพร้อมกับกุหลาบอันนี้ วิ่งหนีจากพวกมัน แล้วก็ติดอยู่ที่นี่ ถ้าคิดว่าฉันจะตายแล้ว ขอบคุณมาก เอาละอย่างแรก เราลองตามหาทางออกกันดูดีไหม เราอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าจะเสียหายนะ ฉันยังไม่ได้ถามชื่อเธอเลย ฉันนี่มันนิสัยเสียจริงๆอ่าฉันชื่อว่าแกรี่นะ เอ่อเธอล่ะ อืมมีปากขยับด้วยอีฟ อีฟเหรอ มันคงจะอันตรายถ้าให้เด็ก ตัวแค่นี้เดินไปในที่อันตรายแบบนี้ เอาละไปกับฉันแล้วกันนะไปกับเธออีฟ <laughs> มีการแบบ <laughs> ตกลงต้องให้เด็กมาแบบคอยดูแลหรือต้องให้นี่เขา ฉันฉันแค่ฉันแค่ตกใจนิดหน่อยเองนะจริงๆนะไม่มีอะไรเลย ยายก็จะเราต้องเอ่อเปิดหูเปิดตาแล้วก็ระวังหลังไว้ด้วยล่ะ โอเค อ๋อ กด E เพื่อคุยได้ กด E อะไรอะ ฮะ มีอะไรบางอย่างด้วยแฮะ Abstract อะไรอะ เอ่อ ทำอะไรเราปะ ก็แล้ว โอ้ โอ้โห หลบไปเดี๋ยวฉันจัดการในอิฟเอ้ย หนักชะมัด โอ้โอ้ โอเคแกรี่ แรงงาน แรงงานขั้นสูง ของเราแรงงานผู้ใหญ่ เพื่อที่จะมาเปิด ไป บันไลละกู อะไรอะ ใส่แหวนเหรอ แล้วจะใส่ยังไงอะ แล้วจะใส่อะไรตัวอะไรอะ โอ้ ลองจับดู โอ้ย โอเคหรือเปล่าอ่ารู้สึกว่าเราต้องถอยไปแล้วเนี่ย ต้องต้องถอยแหละก็เอาตัวอะไรวะเนี่ยมันมา ขู่ฟอใส่ด้วยนะ เออฟังฟังเสียงของ teapot นี่มันอะไรนะไหปะ อ่า โอเค ประตูนี้เข้าได้เข้าได้อุ้ยหลายประตูเลยนะที่เข้าได้อะถ้าเป็นเล่นนะ เอ่ออันนี้มันภูเขา งูงูขาวเหรอ คัพเค้กอืม ผู้หญิงที่กลับหัวเออว่ะกลับหัวจริงด้วย โอ้ อะไรอะแล้ว แล้วเราจะไปยังไงอะ โอ้โหมาแนวนี้เลยเลยเอาได้สิก็ไม่แย่เท่าไหร่ อุ๊ย อ้าว ผมพลาดละ เอาจะไปต่อยังไงอะ อ่ะ อ่ะ มาเดเออมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเอ้า <laughs> ไม่เท่าไหร่มันไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องกลับไปใหม่ปะเฮ้ยโอ้พอกลับไปใหม่มันรีใหม่ด้วยนี่หว่าเอาโอเคพยายามอย่าให้โดนโดนไอ้นี่ โอเค อืม ค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับแล้วก็ปั๊บบิงโกโอเค มันคืออะไรอ่ะ eye drop ลูกตาอะไรอ่ะ eye drop นี่มันคืออะไรคล้ายๆ contact lens ปะ เออเว้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่เข้าใกล้ดีกว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> เข้าใกล้เดี๋ยวมีปัญหา อ่ะ teapot เนี่ยเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ เอ่อ พวกเราคือเอ่อถ้วยน้ำชา เอาเอาไปใส่ไว้ในอ๋อถ้วยเดียวกันเหรอ ก็คือ ก็คือ อย่างเงี้ยเหรอ เหมือนปาร์ตี้น้ำชาอะไรเงี้ยนะ เฮ้ยทำไมมันถึงได้แบบว่าเหวี่ยงแบบเนี้ยมันถึงว่า มันไม่ยอมไปตามที่เราต้องการเอ้า บันไลละ อ๋อโอ้มัน โอ้มันโอ้โห ยากนะเนี่ยอันนี้ยากนะทำไปเล่นเลยนะ เออยากยากแต่ว่า มันก็ไม่ ขนาดนั้นหรือเปล่า อึ๊บ แล้วก็อันนี้ไปนี้แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ เอ้า ตายหองละผมว่า <laughs> เอ้ย ผมว่า มันต้องให้มีตัวหยุดก่อน มันต้องมีตัวไปหยุดมันก่อน เอ่อ อันนี้ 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 อันนี้ป่ะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ อันนี้ ทำแบบนี้ปุ๊บ เอ่อ ตายแล้ว ผมว่า มันไม่ถูกหลักว่ะ ผมว่าผมต้องทำให้ไอ เพราะว่ามันต้องไอเนี่ยเนี่ย เออ มันเป็นอย่างนี้ มันก็ไปไม่ได้ เออว่ะ ทำไงดีวะกู อืม โอ้ ผมขอรีใหม่รีใหม่แป๊บนึง อืม อันดับแรกให้เขียวมาก่อน ไหม เขียวได้ปะ เขียว เอ่อ อันนี้ โอ้ my god โอ้ my god ทำเป็นเล่นนะที่มันไม่ใช่แค่เกมผี สำรวจนะ มันใช้สมองระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้ ผมมันก็ ว้าว amazing ล่ะ so amazing ล่ะ อันนี้สีแดงปุ๊บ อ่าแตะลงมาปุ๊บ แตะลงมาปุ๊บ อันนี้เป็นสีเขียว นี้แตะ เอ่อ อืม ใช่ปะ ทำอย่างนี้ปะ ไม่ แตะนี้ อันนี้ขึ้นไป อันนี้ขึ้นไป อ่า นี่ขึ้นไป อ๋อ นี่ไง โอเค เรียบร้อย อ่า ปาร์ตี้น้ำชาได้เริ่มขึ้นแล้วเอ้ย อะไรอ่ะ ฮะ แมวเหรอ รูปภาพของเอ่อโคเชด้าที่ลึกซึ้งจริงๆ แล้วไงอ่ะ แล้วเราได้อะไรอ่ะ เราได้อะไรจากการทำปาร์ตี้น้ำชา ไม่มี ไม่มี วะเอ้าเอ้าโอ้อะไรอ่ะ เอ่อ โอ้ยที่มันเหมือนหางเลยนี่นะ เดี๋ยวนะ เอาช่างมันเถอะ หางแปลกๆนี่ โอเค <laughs> โคตรเยอะเลย กู save ก่อนแล้วกัน อืม มีรูปเยอะมากเลยเนี่ย รูปนี้มันทำให้ฉันรู้สึกไม่โอเคเลย ไม่โอเคเหมือนกัน ความรู้สึก มันถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับมนุษย์ใกล้เคียงกับมนุษย์ ตัดให้มัน <laughs> ตัดให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงวะ puzzle ปริศนา มันคือโครงกระดูกที่หลากสี ฮะ นี่คงไม่ใช่กระดูกจริงๆใช่ไหม เมลาโฮลี่ เมลานโฮลี่ คุณไม่รู้ว่าจะต้องพูดคำนี้ยังไง melancholy อืม ทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ ใช่ งงเหมือนกัน งงเหมือนกัน งงเหมือนกันคือ มันให้เข้ามาทำอะไรในนี้ ก็คือมันไม่มีอะไรใช่ไหม เออ งงเว้ย เริ่มงงละ ขึ้นไปได้อีกปะ ขึ้นไปนี้มันก็ไม่ใช่ห้องแล้วปะ เฮ้ย เฮ้ย เอออะไรอ่ะ ขนลุกชะมัด นี่มัน เฮ้ย ทำไมมันมี เดี๋ยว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  ผมว่าผมดูแล้ว ไอ eye contact อะที่หยอดตาไง เออ เนี่ยมันมีตาแดง ใช้ปั๊บ อ่ะหยอดตาให้ เอ่อ อีฟทำอะไรอะ ใช่ปะขอให้ใช่เถอะ ใช้ eye drop เฮ้ย ตากลับมาหายแล้ว เอ้า ตา ตา ตาไปไหนอะ รอด้วยตา อะไรอะ ฮะ ตรงมองไปที่กำแพงเหรอ ฮะ กำแพงนี่มัน ทางลับ What Red Glass Ball เศษลูกบอลเศษกระจกเหรอ เศษกระจกอะไรอ่ะ โอ้โห มันเริ่มลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ อันไหนวะ แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ ไอ เอ่อ Little Red Ball มันคือลูกบอลลูกเล็ก อ่า ลูกบอล อ๋อ เหมือนกับเพชร ไลกับเจม สว่างเหมือนกับเพชร สว่างเหมือนกับเพชรเหรอ เอาไปให้แมว <laughs> ให้แมววะ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ หรือว่า ฮะ สวมแหวนปะ มันคือมันคือแหวนปะไอ้เพชรอะหรือว่าไม่ใช่วะ ตายแล้ว ผมว่าผมเริ่มมืดแปดด้านแล้วเนี่ย ผมลองกลับไปที่ห้องแรกก่อนดิ ทำอะไร ไม่ใช่ อันนี้มันไปที่ไอเอาไอไอดรอปผมผมงงไอ้รูปนี้เว้ย ดอกไม้ ดอกไม้ <laughs> ฮะ เฮ้ย มันบอก ไม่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 จะบ้าเหรอ ไม่ให้เว้ยมาบอกจู่ๆมันมาขอดอกไม้จากเรา ดอกไม้นี้ไม่ได้นะ ชีวิตเราเลยนะ เฮ้ย เอ้ากูกดอะไรไป เอ๊ะ อ๋ออ๋ออีเม็ดแดงนี่เอาไปใส่ตุ๊กตางู What the fuck ลึกซึ้ง มีอะไรเขียนอยู่บนหลังรูปภาพ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เอ่อ ภายในต้นไม้ใหญ่ ภายในต้นไม้ใหญ่ โอ้ยหรือว่า โอเค ภายในต้นไม้ใหญ่ นี่ใช่ไหม แหวนเหรอ นี่ไง เพราะว่ามัน เพราะว่ามัน ไอ้รูปนี้มันเป็นคู่รัก มันเป็นคู่รักที่แต่งงาน เหมือนกับต้องการจะแต่งงาน แล้วมันต้องการแหวนแน่ๆแหละ ผมว่าเราต้องหาแหวนมาให้ เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย แต่งงาน อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ การแต่งงานของคนเราเนี่ยใส่มืออะไร ผมไม่รู้ ผม ผมไม่รู้ด้วยดิว่าเวลาคนแต่งงานเนี่ย เขาใส่ เขาใส่แหวนข้างไหนวะ อ่ะ โอ้โห นี่ไง ว่าแล้วว่ามันต้องมา เอ่อ นิ้วนางปะ โอ้ โอ้ my god คุณได้รับช่อดอกไม้ โอ้ โอเค Brace Brace Groom นี่ไง การแต่งงานเขาสมหวังแล้ว เอาล่ะ หลังจากนี้คืออะไร โอ้โอเค มีช่อดอกไม้ ก็ให้มันกินไง เอาช่อดอกไม้ให้มันกิน เออ ทุกอย่างมาเชื่อมต่อกันละ โอเค โอเค ผมเข้าใจละ ผมอาจจะเป็นคนคิดเยอะไปเอง โอเค ได้เวลาโชว์แล้ว โชว์อะไร เอ้ยจะโชว์ อ่า อร่อยจริงๆ ขอบใจ ขอบใจจริงๆนะ เอาละตามสัญญา เอาประตูไปสิ แล้วเจอกัน โอเค ผมพักพลาดไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมใช้ไม่เคยใช้สมองเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะเว้ย บอกเลยว่ามันมันก็เป็นเกมอะไรที่ดีมาก และเล่นตอนกลางคืนนี่แบบให้อารมณ์แบบดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ แต่ก็หลอนไปด้วยนะ <laughs> โอเค งั้น Ib นะครับ Ib part สองก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วต่อกันที่ part สามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไประหว่างการเดินทางของอีฟกับแกรี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ลาไปก่อนนะฮะ Have a nice day ทุกคน Meet me another day. See ya.